ข้างในนี่ก็เป็นญี่ปุ่นแท้ๆเลยค่ะ มีรถญี่ปุ่นด้วย นี่ดูสิคะทุกคน
นี่ครับกำลังเดินเข้าไปนะครับ โอ้โหอย่างสวยเลยครับ
และนี่ก็จะเป็นช่องถ่ายรูปนะคะ ใครอยากถ่ายก็ถ่ายได้เลยค่ะ มีที่ให้ถ่ายเยอะมากทุกคน
เข้าไปแล้วนะคะ อย่างเย็นเลยครับ
มีโมเดลด้วยนะคะ
นี่แต่เขาบอกห้ามจับนะครับ เดินเข้าไปกัน นี่ครับได้ภาพมานะครับ
นี
นี่
ทุกคนดู นี่เป็นห้องน้ำนะ ฝั่งห้องน้ำ
รีวิว ห้องน้ำนะครับ นี่ครับ เข้าไป เดินไป
ห้องน้ำ
ดูห้องผู้ชายสิครับ นี่ ห้องน้ำกลิ่นหอมมากครับ
ห้องน้ำเหมือนญี่ปุ่นเลยค่ะ นี่ทุกคนนี่คือห้องน้ำผู้หญิงนะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ นี่ทุกคนเวสป้าก็
ใส่แมสก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้า นี่ครับ
นี่แล้วก็ลงมาด้วยเนาะ เราอยากไปด้วย ทุกคนดูเราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ภาพถ่ายรูปมาเยอะเลยค่ะทุกคน
นี่เขาได้ภาพมา นี่ค่ะ
แล้วล็อกนี้นี่ค่ะ ทุกคนดู คาเฟ่อยู่ที่เทพารักษ์สมุทรปราการนะคะ ใครๆอยากมาแวะมาได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็น
ฝาก็เปิดเข้าไปนะครับ เย็นมากๆครับ ตอนแรกนะครับ อยู่ข้างนอกมันร้อนนะคะ อือเย็นมากนะคะ ดูห้องข้างในครับ มีห้องสองห้องข้างใน นี่
ส่วนนี้เราก็จะมานั่งตรงนี้เนาะ แล้วก็มีแบบโมเดลนะ ใครชอบโมเดลมาดูโมเดลได้ นี่ก็เป็นโมเดลเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะ
แต่เป็นโมเดลตัวใหญ่เฉยๆ นี่เราก็มานั่งเล่นกับน้องเนาะ นี่แล้วนี่คือฝั่งถ่ายรูปที่สวยๆนะคะทุกคน ตรงนี้สวยมาก
อืมสวยแบบสวยมากๆเลยครับ
ข้างในสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ ใครอยากถ่ายก็มาถ่ายได้เลยนะคะ
อืม นี่ค่ะ
นี่ แล้วเราก็มานั่งถ่ายรูปเหมือนกันค่ะ
อืม
มานั่งดูเหมือนกันเนาะ น่าจะเป็นนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย